เอามาดูวิธีกรรมการขุดค่า <laughs> ขุดค่าหรือขุดอะไรนะ ข่า
ขุดค้า
ช้า
ให้กระเทิน
ตาตา
ทั้งข่าทั้งตะไคร้ ตะไคร้ด้วยเนาะ
เฮ้ยแล้วแม่งไม่งวดได้เดี๋ยวนี้
อืมนั่นเด็กถุงมือแม่เอามาใส่
โอ้กัดที่ก็
กัดกระจังพอเจ็บ
ใส่ถุงมือมันยัง
อืมใส่ถุงมือยังเฮ็ดไง
พอจะนั่นแหละเขาก็เฮ็ดนั่นไปเรื่อยๆ
แต่บ่สั่นเนี่ยโดนบาด ใส่อันยิบข้างใดก็ใส่ข้างนั้นล่ะพ่อคือบ่ใส่ล่ะ
ตะไคร้ได้ดึงไปอันละเครื่องก่อเครื่องก่อก่อนเพราะว่ามันได้นั่นให้มันได้ทุกก่อ
พุ่นได้อยู่เทิงเงินคู่ฝ่ายพุ่นเขาก็บอกพุ่นก่อน
เอานี่ละ
บ่
มันเอาง่าย
อันนั้นมันหกบ่
แมนมันหก เพราะว่ามันก่อไงแล้วแม่ถึงมันงาม
แม่นอยู่
งามดี
โอ้ต้นมะเขียบหลายต้นอยู่ต้น อันอยู่นาอันอยู่นาเถียงจะได้แบ่งมาปลูกปีน้ำบ่
มาอยู่
โอ้ยมันก็สิแล้วมะเขียบเยอรมันเนี่ยน่ะที่เขาซื้อกินอยู่โคราชปีน
นั่นนั่นเธอซับซับนี่นี่ซับ ซับ
โอ้ย
<laughs> อะไรเหรอ
มันก็ตื่นแห้งให้
อุ้ยตัวเท่าเข็มเนี่ย
มันก็ตอดขวดเนาะ
โอ้ปวดอยู่ดิ
เข็มน้อยก็ตอดปวดติ สุดยอด
หยังดอกแม่งนี่ว่ามันกี่คิด
มันก็ถือคือกัน
ขุดไว้ขุดไว้เขาก็
อ๋อพิษมันบ่คือกันเด้
ดึงดึงมาเขาก็มาไว้พี่แล้วยับเข้าไปอีกนิ้ว
พิษอันนี้เบา
พุ่นยับเข้าไปห่มพุ่น
โอ้ย
วิธีกระเทาะ
ไว้เอาไปเรื่อยๆใจเย็นๆจังได้งาม
ยกไปทั้งที่เป็นไง
<laughs> เอาไปปลูกความติ
น้ำก็อยู่นี่นี่ล้างน้ำดๆ
สุดยอีด